สวัสดีทุกคนนะครับ เป็นไงบ้างครับในข้อที่1นะครับได้ลองฝึกทำข้อสอบกันแล้วหรือยังครับ อันนี้ในบทที่5นะครับผมจะมาอธิบายในเนื้อหาของข้อที่2และข้อที่3นะครับข้อที่2และข้อที่3นะครับจะเป็นเรื่องนิติกรรมสัญญาหนี้ละเมิดนะครับซึ่งสามารถที่ออกในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้นะครับเขาไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าข้อที่2นะจะออกเฉพาะเรื่องนิติกรรมหรือสัญญา นะครับข้อที่3อาจจะไม่ได้ออกหนี้ละเมิดนะครับทั้ง4เรื่องอาจจะมาปนกันได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องอ่านไปทั้งหมดนะครับแต่ในส่วนของบทนี้นะครับบทที่5เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องนิติกรรม นะครับเรื่องนิติกรรมก่อนมาตราสำคัญนะเราก็จะเริ่มตั้งแต่มาตรา150นะครับเป็นมาตราหลัก นะครับ มาตรา152นะครับมาตรา152มาตรา154มาตรา155มาตรา156มาตรา157มาตรา159และมาตรา164นะครับนี่เป็นมาตราหลักๆที่สำคัญนะครับ เปิดตัวบทไปด้วยนะครับการเรียนในคอร์สออนไลน์นี้นะครับคุณจะต้องมีตัวบท อยู่ข้างซ้ายนะครับแล้วก็มีปากกาแท่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีสมุดจดของคุณนะครับนี่เป็น3อย่างที่คุณต้องมีนะครับ เราก็จะมาเริ่มตั้งแต่มาตรา150นะครับมาตรา150นะครับการใดมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายนะครับ เป็นการพ้นวิสัยหรือเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนการนั้นตกเป็นโมฆะ นะครับการนั้นตกเป็นโมฆะนะครับก็สามารถที่แยกองค์ประกอบได้เป็นอย่างนี้นะครับ ต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย จะต้องเป็นกรณีที่กฎหมายห้ามไว้โดยตรงนะครับว่ามิให้กระทำนะครับมิให้กระทำ และจะต้องมีอยู่ในขณะที่ทำนิติกรรมนั้นด้วย นะครับต้องห้ามอยู่ขณะนั้นนะครับ ขณะที่ทำนิติกรรมนะครับอันที่2นะครับ หรือเป็นการพ้นวิสัย นะครับเป็นการพ้นวิสัย คำว่าพ้นวิสัยหมายความว่ายังไงนะครับพ้นวิสัยก็คือมันเป็นไปไม่ได้เลย นะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเช่น ผมขายแม่น้ำ1สายนะครับอย่างนี้ถือว่าเป็นการพ้นวิสัยนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับมันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ อันที่3นะครับเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเช่นซื้อขายที่ดินที่มีการห้ามโอนกันนะครับซื้อขายที่ดินที่มีการห้ามโอนกันนะครับซึ่งวัตถุประสงค์ของสัญญาซื้อขายนะครับเขาต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายนะครับว่าที่ดินแปลงนี้ห้ามโอนนะครับ มันมีกฎหมายบังคับอยู่นะครับว่าห้ามโอนเด็ดขาดนะครับการที่ มีคนซื้อนะครับ มีคนซื้อที่ดินนี้นะครับแล้วตัวเองก็ทราบแล้วนะครับว่า มันเป็นที่ดินที่ห้ามโอนนะครับแต่ก็ยังชำระราคาให้ผู้ขายไปอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นการชำระหนี้อันฝ่าฝืนข้อห้ามตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อที่ดินนี้นะครับไม่อาจที่จะเรียกเงินคืนได้ นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างและผลของมันก็คือตกเป็นโมฆะต่อไปมาตรา152มาตรา152นะครับเป็นกรณีที่มิได้ทำให้ถูกต้องตามแบบที่กฎหมายบังคับไว้นะครับการนั้นก็ตกเป็นโมฆะเช่นเดียวกันนะครับเช่นอะไรครับ ตามที่กฎหมาย กำหนดไว้นะครับเช่นจะต้องทำเป็นหนังสือจดทะเบียนเช่นอะไรครับเช่นซื้อขายที่ดินนะครับหรืออสังหาริมทรัพย์นะครับตามมาตรา456นะครับ ตามมาตรา456วรรค1นะครับจะต้องทำหนังสือและจดทะเบียนมิฉะนั้นจะตกเป็นโมฆะทันที นะครับหรือต้องทำเป็นหนังสืออย่างเดียวหรือต้องทำเฉพาะจดทะเบียนนะครับแล้วแต่นิติกรรมนั้นถ้าไม่ได้ทำตามแบบนะครับไม่ได้ทำตามแบบผลของมันจะตกเป็นโมฆะทันทีต่อไปเป็นมาตรา154นะครับ154เป็นเรื่องการแสดงเจตนาซ่อนเร้น องค์ประกอบของมันนะครับก็คือผู้แสดงเจตนานะครับก็คือผู้ทำนิติกรรมนั่นเองนะครับผู้ทำนิติกรรมนะครับแสดงเจตนา ไม่ตรงกับเจตนาในใจที่แท้จริง นะครับ ผลของมันก็คือ การแสดงเจตนาซ่อนเร้นนะครับมีผลสมบูรณ์นะครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่ว่าถ้าคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้ถึงเจตนาอันซ่อนอยู่ในใจนั้น จะตกเป็นโมฆะทันที นะครับจะตกเป็นโมฆะทันทีหลักของมันก็คือมีผลสมบูรณ์นะครับมีผลสมบูรณ์ส่วนข้อยกเว้นนะครับ ถ้าคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้นะครับอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้ ตัวอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเช่น นะครับสมมุติ A นะครับ A เนี่ย ขอซื้อ รถยนต์ นะครับขอซื้อรถยนต์ จากนาย B นะครับ ก็คือจะแกล้งนั่นเองนะครับแกล้งซื้อนั่นเองแกล้งซื้อก็คือแกล้งลองใจนะครับแกล้งลองใจว่า B เนี่ยจะขายรถยนต์หรือเปล่า นะครับ B จะขายรถยนต์ให้หรือเปล่า เมื่อ A นะครับแสดงเจตนานะครับขอซื้อรถของ B นะครับแสดงเจตนาแล้ว B ตอบตกลงนะครับ B ตอบตกลงแล้วว่าจะขาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงเจตนาของ A ที่แสดงออกมาภายนอกนะครับถือว่ามีผลสมบูรณ์ใช้บังคับได้นะครับไม่ตกเป็นโมฆะนะครับผมขอแยกเป็น2กรณีนะครับก็คือ A แสดงเจตนาภายนอกกับ B นะครับว่าจะขอซื้อรถยนต์นะครับก็ถือว่ามีผลสมบูรณ์ นะครับเพราะว่าเขาแสดงออกมาแสดงเจตนาภายนอกออกมานะครับ ส่วนอันที่2นะครับ B นะครับถ้า B รู้ว่า A นะครับแกล้งที่จะซื้อ แกล้งซื้อเท่านั้น นะครับเพื่อจะลองใจตนนะครับ นิติกรรมนั้นนะครับมันจะตกเป็น โมฆะทันที ผลลัพธ์ ของสองข้อนี้นะครับมันก็คือแตกต่างกันนะครับผลในทางกฎหมายไม่เหมือนกัน นี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับให้คุณลองจำตัวอย่างนี้ไปนะครับแล้วจะไม่สับสนนะครับเวลาเข้าห้องสอบนะครับลองจำตัวอย่างง่ายๆนะครับไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากนะครับเอาแค่หลักแล้วก็ข้อยกเว้นพอนะครับต่อไปมาตรา155วรรค1นะครับเดี๋ยวผมขอพูดวรรค1ก่อนจะมี2วรรคด้วยกัน นะครับวรรค1เป็นเรื่องการแสดงเจตนาลวง การแสดงเจตนาลวงนะครับ คือเริ่มต้นนะครับมันจะต้องมีการแสดงเจตนานะครับสองฝ่ายด้วยกันนะครับก็คือตกลงสมคบกันนั่นเองนะครับตกลงสมคบกันนะครับ โดยมีเจตนาร่วมกับคู่กรณีฝ่ายหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสองคนแล้วนะครับที่มีเจตนาร่วมกัน นะครับมันจะแตกต่างกับ มาตรา154นะครับเรื่องเจตนาซ่อนเร้นเนี่ยเรื่องเจตนาซ่อนเร้นมาตราที่แล้วนะครับผู้แสดงเจตนาเนี่ย จะมีฝ่ายเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยได้แสดงเจตนาไม่ตรงกับเจตนาในใจที่แท้จริง นะครับแต่กรณีนี้เป็นเรื่องทั้งสองฝ่ายนะครับแสดงเจตนาหลักของมันก็คือ ตกลง สมคบกันนะครับสมคบกัน สมคบกันแล้วยังไงครับผลของมันนะครับผลของมันก็ครับผลต่อคู่กรณี นะครับผลต่อคู่กรณี ที่ตกลงกันนะครับ จะทำให้นิติกรรมนั้นตกเป็นโมฆะทำให้นิติกรรมนั้นตกเป็นโมฆะ ต่อไปผลต่อบุคคลภายนอก ถ้าเป็นบุคคลภายนอกผู้สุจริตนะครับก็คือไม่รู้ถึงการสมคบกันระหว่างสองคนนะครับและได้รับความเสียหายนะครับจะได้รับความคุ้มครอง A นะครับ A เนี่ยเป็นลูกหนี้ ส่วนหนี้เจ้าหนี้ นะครับมีลูกหนี้ก็ต้องมีเจ้าหนี้ ทีนี้ A รู้ตัวครับว่าจะผิดนัดนะครับรู้ตัวว่าเฮ้ยไม่มีจ่ายแน่นะครับไปกู้เงินมา1ล้านบาทนะครับไม่มีจ่ายแน่นอนนะครับ A เนี่ยก็เลยตกลง ไปแกล้งโอนที่ดิน นะครับแกล้งโอนที่ดินและบ้าน นะครับ ของตัวเองนะครับ ให้แก่นาย B เพื่อไม่ให้ C มายึดทรัพย์นะครับเพื่อไม่ให้ C เนี่ย มายึดบ้านและที่ดินเนี่ยออกขายทอดตลาด นะครับแกล้งโอน โดยไม่ได้มีการชำระราคากันจริงนะครับแกล้งโอนเงินเฉยๆ นะครับแต่ B เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ B ไม่รู้เรื่องว่า A กับ C เนี่ยเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลในทางกฎหมายคืออะไรครับ ผลในทางกฎหมายก็คือ ถ้า B นะครับ B รู้ว่า A เนี่ยตกลงแกล้งโอน เพื่อไม่ให้ C เจ้าหนี้เนี่ยมายึดทรัพย์นะครับถ้า B รู้ นะครับถ้า B รู้เนี่ย นิติกรรมนั้นจะตกเป็นโมฆะทันที เมื่อผลตกเป็นโมฆะนะครับเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ นะครับมันก็ไม่ได้เป็นของ B ถูกไหมครับมันก็ยังเป็นของ A อยู่นะครับบ้านหลังนี้ยังเป็นของ A อยู่นะครับ เมื่อเป็นของ A แล้วนะครับเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้เนี่ย ถ้าเขาได้ฟ้องนะครับถ้าเขาได้ฟ้อง ให้ชำระหนี้นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะยึดบ้านหลังนี้ได้ซึ่งเป็นของนาย A แล้วก็มีสิทธิ์ฟ้องขอให้เพิกถอนการโอนได้นะมันก็จะเข้า ข้อนี้นะครับที่บุคคลภายนอกนะครับเจ้าหนี้คือบุคคลภายนอกนะครับได้รับความคุ้มครองนั่นเองต่อไปมาตรา155นะครับ155วรรค2ตรงนี้ขอให้ทำความเข้าใจดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมีนิติกรรม2อันนะครับ หลักเกณฑ์ข้อที่1นะครับจะต้องมีนิติกรรม2อันนะครับ ก็คือนิติกรรมอันนึงเปิดเผยนะครับแต่ไม่ต้องการผูกพัน เปิดเผยไม่ผูกพัน หลักเกณฑ์ข้อที่3นะครับ นิติกรรมอีกอันนึงถูกปิดไว้ นะครับถูกปกปิดไว้ แต่ต้องการให้ผูกพัน ผลของมันคืออะไรครับนิติกรรมที่เปิดเผยนะครับแต่ไม่ผูกพัน นะครับ ที่เปิดเผยเนี่ยผลจะตกเป็นโมฆะทันที นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าในใจเขาครับไม่ต้องการให้ผูกพันนะครับตามหลักเรื่องการแสดงเจตนา นะครับส่วนนิติกรรมที่ถูกปกปิดนะครับนิติกรรมที่ถูกปกปิดเนี่ยก่อให้เกิดผลได้นะครับก็คือแต่ต้องการผูกพันนะครับ ซึ่งมันจะก่อให้เกิดผลได้เนี่ย นะครับ ก่อให้เกิดผลได้ มันจะต้องดูด้วยว่านิติกรรมนั้นนะครับ มันได้ทำถูกต้องตามแบบของมันหรือเปล่า นะครับมีข้อแม้อยู่ที่ว่าลักษณะของนิติกรรมนั้นนะครับเป็นแบบไหน เช่น ลักษณะของนิติกรรมจะต้องทำเป็นหนังสือหรือจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นต้นนะครับจึงจะมีผลสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้น คำว่าก่อให้เกิดผลเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะ ที่เป็นโมฆะหรือเป็นโมฆียะก็ได้ นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง นะครับ ถ้าคุณไม่ดูตัวอย่างนะครับคุณจะงงมากนะครับถ้าอ่านไปเฉพาะมาตรานะครับงงแน่นอน นะครับเช่น ยกที่ดิน นะครับ ให้แก่นาย B ยกบ้านพร้อมที่ดินให้แก่นาย B นะครับ ก็ได้ทำเป็นหนังสือ ทำถูกต้องทุกอย่างนะครับแล้วก็จดทะเบียนด้วย นะครับจดทะเบียนด้วย ซึ่งมันก็จะมี2นิติกรรมครับ คือ นิติกรรมแรกนะครับ ทำนิติกรรมการให้ นะครับ การให้ นิติกรรมที่เขาแสดงออกมาที่2นะครับก็คือการ ขาย นิติกรรมซื้อขายนั่นเอง นะครับ คือในใจจริงของ A นะครับ ต้องการที่จะให้ B ไปฟรีๆนั่นแหละครับแต่ว่าทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนเท่านั้นนะครับนิติกรรมในใจ นะครับในใจของเขา ในใจนะครับเขียนจะได้ง่ายๆนะครับ ส่วนนิติกรรมที่เขาแสดงออกมาคือนิติกรรมการซื้อขาย นะครับ มันขัดแย้งกันนะครับ แล้วผลในทางกฎหมายคืออะไร นะครับผลของมัน กรณีนี้นะครับมันเป็นนิติกรรมอำพรางนะครับเป็นการอำพรางนิติกรรมการให้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนิติกรรมการซื้อขายที่ดินเนี่ยนะครับและบ้านเนี่ยมันเป็นการแสดงเจตนาสมรู้กัน นะครับย่อมตกเป็นโมฆะ นะครับตามมาตรา155วรรค1นะครับตามมาตรา155วรรค1นะครับการซื้อขายเนี่ย นะครับ ซึ่งคู่กรณีทั้งสองฝ่ายทั้ง A และ B นะครับไม่ได้มีเจตนาจะซื้อขายกันจริง ถูกต้องไหมครับเพราะว่าเขาแค่ให้กันเฉยๆนะครับแต่ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนด้วยเพราะฉะนั้นนิติกรรมการซื้อขายนะครับจึงตกเป็นโมฆะกรณีนี้ต้องเอาวรรคหนึ่งมาใช้นะครับที่เรา อธิบายกันไปเมื่อกี้นะครับ วรรคหนึ่งนะครับวรรคหนึ่งก็คือเป็นนิติกรรมนะครับที่แสดงเจตนาสมรู้กันนะครับตกเป็นโมฆะตามมาตรา155วรรคหนึ่ง นะครับส่วนนิติกรรมการให้มีผลยังไงนิติกรรมการให้นะครับต้องบังคับตามบทบัญญัติ ตามนิติกรรมที่ถูกอำพรางก็คือนิติกรรมการซื้อขายนั่นเองนะครับต้องบังคับตามบทบัญญัติ นิติกรรมที่ถูกอำพราง เมื่อ A และ B นะครับจดทะเบียนการขายแล้วนะครับมันจึงเป็นการทำนิติกรรมสำหรับนิติกรรมการให้ด้วย นะครับเพราะว่านิติกรรมการให้นะครับแบบของมันก็คือจะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนด้วยนะครับนิติกรรมการซื้อขายก็ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนเช่นเดียวกันดังนั้นสัญญาซื้อขายที่เกิดขึ้นนะครับจึงใช้บังคับได้คำว่าใช้บังคับได้นะครับ ก็คือความหมาย ของคำว่าก่อให้เกิดผลได้นั่นเอง นะครับที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับ พอมันก่อให้เกิดผลแล้วเนี่ยคุณก็ต้องดูลักษณะของนิติกรรมด้วยถูกต้องไหมครับลักษณะของนิติกรรมการให้ นะครับว่าเขาทำอะไรไปนะครับถ้าสมมตินะครับถ้าสมมติ A กับ B นะครับ A ได้ให้ที่ดินและบ้านเนี่ยกับ B โดยที่ไม่ได้ทำหนังสือและจดทะเบียนนิติกรรมนี้จะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะลักษณะของนิติกรรมการให้มันไม่สมบูรณ์แต่กรณีนี้นะครับ A ได้จดทะเบียนและทำหนังสือ ยกให้ B นะครับเพราะฉะนั้นนิติกรรมการให้ จึงนำมาใช้บังคับกับนิติกรรมที่ถูกอำพรางก็คือนิติกรรมซื้อขายได้ตามมาตรา155 วรรค 2นั่นเองนี่คือความหมายของมาตรา155 วรรค 2นะครับให้ลองจำตัวอย่างนี้นะครับลองจำตัวอย่างนี้ไปนะครับต่อไปมาตรา156นะครับมาตรา156เป็นเรื่องนิติกรรมนะครับที่ถูกสำคัญผิดในสาระสำคัญนะครับเป็นนิติกรรมที่สำคัญผิดในสาระสำคัญ นะครับ หลักข้อที่1ก็คือ นิติกรรมนั้นนะครับ เราจะต้องสำคัญผิดถึงขนาดนะครับก็คือถ้าไม่สำคัญผิดแล้วนะครับก็คงจะไม่ได้ทำนิติกรรมนั้นขึ้น นะครับหลักเกณฑ์ข้อที่2นะครับ จะต้องเป็นการสำคัญผิดในลักษณะของนิติกรรม นะครับหรือตัวทรัพย์นะครับหรือตัวทรัพย์หรือตัวบุคคลนะครับตัวทรัพย์เนี่ย ต้องเป็นวัตถุแห่งนิติกรรมเท่านั้นนะครับตัวทรัพย์ที่เป็นวัตถุแห่งนิติกรรมหรือว่าตัวบุคคล นะครับผลของมันก็คือจะตกเป็นโมฆะ นะครับจะตกเป็นโมฆะทันที ลักษณะของนิติกรรมนะครับเช่นอะไรเช่นคนละประเภท นะครับคนละประเภท นะครับตัวทรัพย์ก็คือคนละอันนะครับคนละอันคนละชิ้น นะครับตัวบุคคลก็คือคนละคนนั่นเอง นะครับง่ายๆเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับตัวอย่าง นะครับ สมมุตินะครับผมจ้างนักร้องครับจ้างนักร้องคนหนึ่งนะครับ แต่คนนี้เขาเป็นฝาแฝดนะครับ ในสมัยก่อนนะครับรู้จักฝันดีฝันเด่นไหมครับถ้าเป็นรุ่นผมเนี่ยต้องรู้จักนะครับถ้าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับฝันดีฝันเด่นหน้าตาเหมือนกันครับ ผมเนี่ย ต้องการจะจ้างฝันดีครับ ฝันดีนะครับไม่รู้ใครพี่ใครน้องนะครับจ้างฝันดีในราคา 50,000 บาทนะครับไปเล่น งาน คอนเสิร์ตนะครับที่บ้านผมนะครับงานคอนเสิร์ตเล็กๆที่บ้านผมนะครับแต่ปรากฏว่า ผมไปเจอฝันเด่นก่อนครับใจนึกนะครับว่าต้องการจะจ้างฝันดีนะครับ ผมก็เลยจ้างฝันเด่นครับ ให้มาร้องเพลงที่บ้าน นะครับจนเขาร้องเพลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับภายหลังครับ ที่มาเนี่ยมันไม่ใช่ฝันดีเนี่ยแต่เป็นฝันเด่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนิติกรรมการจ้างทำของของผมนะครับ นักร้องนะครับเป็นการจ้างทำของนะครับก็จะตกเป็นโมฆะทันที นะครับเพราะว่าผมสำคัญผิด ใช่ไหมครับผมสำคัญผิด ในตัวบุคคลนะครับเป็นคนละคนกัน นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างต่อไปมาตรา157นะครับเป็นเรื่องสำคัญผิดในตัวบุคคล หรือทรัพย์สิน นะครับหลักก็คือโดยปกติแล้วนะครับจะต้องเป็นคุณสมบัติที่เป็นสาระสำคัญนะครับตรงนี้เน้นนะครับ keyword ตรงนี้นะครับคุณสมบัติที่เป็นสาระสำคัญ นะครับ ราคาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสาระสำคัญ นะครับผลของมันก็คือเป็นตกเป็นโมฆียะนะครับจะไม่เหมือนมาตรา156นะครับ157เนี่ยเป็นโมฆียะถ้าเป็นโมฆียะสามารถที่จะบอกล้างได้ยกตัวอย่างนะครับ ผมไปจ้างนักร้องคนหนึ่งนะครับผู้หญิงนี่ยังไม่เข็ดนะครับคราวที่แล้วจ้างฝันดีฝันเด่นนะครับ ไปจ้าง ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับร้องเพลงคือผมเชื่อว่าเขาจะต้องร้องเพลงเพราะ นะครับเพราะเขาเป็นนักร้องถูกไหมครับเขาเป็นนักร้องก็ต้องร้องเพลงเพราะนะครับแต่ปรากฏว่าพอมาถึงวันงานครับ เขาร้องไม่ได้ครับ เขาร้องเพี้ยนนะครับ จากร้องเพราะไปกลายเป็นร้องเพี้ยนแทนอย่างเนี้ยผมสามารถที่จะบอกล้างนิติกรรมนี้ได้หรือเปล่าถ้าเราพิจารณาในตัวบทแล้วนะครับ การสำคัญผิดในตัวบุคคลหรือทรัพย์สินนะครับซึ่งโดยปกติแล้วจะต้องเป็นคุณสมบัติที่สำคัญนะครับเราก็มาดูว่าคุณสมบัติที่สำคัญ ในตัวบุคคลนะครับในตัวบุคคลคนนี้นะครับ การที่เราจ้างนักร้องนะครับที่ผมจ้างนักร้องเนี่ย ผมต้องการเสียงที่ไพเราะถูกต้องไหมครับถ้าเขาร้องเพลงไม่ได้เนี่ยถือว่าขาดคุณสมบัติที่เป็นสาระสำคัญของนักร้องนั้น นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ผมสามารถที่จะบอกล้างได้นะครับเพราะว่านิติกรรมดังกล่าวนะครับนิติกรรมการจ้างทำของของผมตกเป็นโมฆียะ นะครับก็อยู่ ที่ผมนะครับว่าผมจะใช้สิทธิ์บอกล้างหรือให้สัตยาบันก็ได้นะครับ แต่มันมีข้อยกเว้นอยู่ครับมันมีข้อยกเว้นอยู่ตามมาตรา158นะครับ ถ้าการสำคัญผิดนั้นนะครับเกิดขึ้นด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับอย่างร้ายแรงของผมเอง ผมจะอ้างความสำคัญผิดนี้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองไม่ได้นะครับเช่นอะไรนะครับสมมุติว่า ประชาชนทั่วไปเขารู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงคนนี้ร้องเพี้ยนนะครับแต่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมไม่ยอมไปหาข้อมูลก่อนนะครับถือว่าเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับเพราะว่าคนทั่วไปรู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงไม่ได้เรื่องร้องเพลงไม่เพราะ นะครับแต่ผมก็ยังจ้างมาอีกนะครับก็ถือว่าผมประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะบอกล้าง นิติกรรมนี้ได้นะครับต่อไปมาตรา159นะครับเป็นเรื่องกลฉ้อฉล นะครับ กลฉ้อฉลนะครับ หลักก็คือต้องถึงขนาดเหมือนกันนะครับต้องถึงขนาด หมายความว่าถ้าไม่ถูกกลฉ้อฉลนะครับก็คงไม่เข้าทำนิติกรรมนั้นนั่นเอง นะครับกลฉ้อฉลเนี่ยถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็คืออะไรครับมันก็คือการโกหกนั่นเองนะครับการโกหกนั่นเอง นะครับผลของมันก็คือตกเป็นโมฆียะเช่นเดียวกันนะครับตกเป็นโมฆียะ หลักที่สำคัญในการดูว่า เป็นกลฉ้อฉลหรือเปล่านะครับดู3คำนี้ง่ายๆนะครับผมให้หลักไปก็คือจะต้องถูกหลอกลวงก่อนนะครับเราจะต้องถูกหลอกลวงเสร็จแล้ว เราต้องหลงเชื่อครับ หลงเชื่อนะครับ หลังจากนั้นเราตัดสินใจที่จะทำนิติกรรมนั้น นะครับตัดสินใจที่ทำนิติกรรมนั้นผลของมันก็คือถูกกลฉ้อฉลนั่นเอง นะครับ ถูกกลฉ้อฉลก็คือการโกหกนะครับพูดโกหก ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง สมมุตินะครับว่าสมมติผมนะครับตัวผมเองเนี่ยนะครับต้องการจะซื้อเสื้อครับซื้อเสื้อเชิ้ตนะครับก็เลยเดินไปห้างสรรพสินค้านะครับ ก็ไปเจอพนักงานขายนะครับพนักงานขายบอกว่า ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ คือเสื้อที่ไม่ยับนะครับผมก็สนใจนะครับผมบอกว่าผมต้องการซื้อเสื้อ1ตัวนะครับที่ไม่ยับนะครับที่ไม่ยับง่ายๆนะครับ คนขายก็บอกว่าต้องตัวนี้เลยครับไม่ยับนะครับผมก็เลยซื้อมา1ตัวปรากฏว่ากลับมาที่บ้านครับ ผมซักเรียบร้อยนะครับพอมารีดปรากฏว่ามันยับ นะครับมันยับมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาโฆษณาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมสามารถที่จะไปคืนเสื้อนี้ได้หรือเปล่า นะครับ เรามาดูวินิจฉัยกันทีละขั้นตอนเลยนะครับก็คือ คนขายนะครับบอกว่าไม่ยับนะครับเท่ากับว่าผมถูกหลอกละ นะครับถูกหลอกแล้วไงครับหลังจากนั้นผมหลงเชื่อครับ หลงเชื่อว่าเสื้อเนี่ยมันไม่ยับ นะครับหลังจากนั้นผมตัดสินใจที่จะทำนิติกรรมนะครับก็คือ ตัดสินใจทำนิติกรรมซื้อขายนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องซื้อขาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีสิทธิ์ที่จะบอกล้างนิติกรรมนี้ได้นะครับตกเป็นโมฆียะ นะครับนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆต่อไปมาตรา164นะครับ นิติกรรมที่ถูกข่มขู่ นะครับข่มขู่ธรรมดานะครับ หลักเกณฑ์ก็คือจะต้องถึงขนาดนะครับถึงขนาดก็คือ ต้องร้ายแรงนะครับต้องร้ายแรงนะครับและมันเป็นภัยที่ใกล้จะถึง นะครับจวนตัวนะครับเช่นอะไรครับถ้าคุณสอบอาญานะครับ มาตรามันจะคล้ายมาตรานี้ครับปอ68นะครับการป้องกันตัว นะครับป้องกันสิทธิ์ของตัวเองนะครับก็คือเป็นภัยอันตรายที่ใกล้จะถึงนั่นเองนะครับเรามีสิทธิป้องกันได้นะครับ อันที่3นะครับ ตัดสินใจเข้าทำนิติกรรมนั้น นะครับ พอมันมีภัยอันตรายมานะครับทำให้เราตัดสินใจทำนิติกรรมนั้นทันที นะครับผลของมันก็คือตกเป็นโมฆียะ นะครับตกเป็นโมฆียะตัวอย่างเช่น นะครับผมนี่ตัวผมเองนะครับ ผมอยากจะกู้เงิน 100,000 บาทนะครับที่แบงก์ BBL นะครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับ ผมก็เลยเดินไปหา A ที่บ้านนะครับบอกว่า กู้เงินให้หน่อยนะครับเพราะผมไม่มีเครดิตนะครับผมมีแบ็คลิสต์นะครับให้ A กู้ให้หน่อย A ก็ไม่ยอมนะครับผมก็เลยพา นะครับพาชายฉกรรจ์2คนมานะครับ เดินไปที่บ้าน A นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับ สัญญานะครับฉบับหนึ่งนะครับให้ A เป็นคนเซ็นกู้ให้ นะครับ A ตกใจกลัวครับ A กลัวนะครับกลัวว่าผม จะให้ใครมาทำร้ายนะครับ เขาก็เลยตกลงทำนิติกรรมนั้นตกลงทำสัญญากู้นี้ นะครับตกลงเซ็นสัญญากู้นี้นะครับเพื่อที่ผมจะได้เอาสัญญากู้นะครับไปยื่นให้ที่แบงค์ นะครับ อย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นนิติกรรมที่ถูกข่มขู่นะครับเพราะฉะนั้นนาย A เนี่ยสามารถที่จะบอกล้างนิติกรรมนี้ได้ นะครับเพราะว่านิติกรรมตกเป็นโมฆียะนั่นเองทีนี้เมื่อเราเรียนเนื้อหากันมาแล้วนะครับในส่วนของนิติกรรมนะครับทีนี้เราจะมาลองมาไล่สายกันดูนะครับมาเป็นการทบทวนไปในตัวนะครับไล่สายนะครับว่าเวลาเราเจอข้อสอบนะครับเราควรจะวินิจฉัยยังไงนะครับเมื่อคุณรู้แล้วนะครับว่า มันเข้าเรื่องเกี่ยวกับมาตราอะไรนะครับเราก็ต้องดูผลนะครับผมขอแยกเป็นส่วนของที่เป็นโมฆะนะครับและส่วนที่เป็นโมฆียะ นะครับเราดูส่วนที่เป็นโมฆะก่อนนะครับก็จะมีกลุ่มมาตรา150 152นะครับ154 155 156ถ้าตกเป็น โมฆะแล้วนะครับเอาใหม่ตามมาตรา172วรรค1นะครับก็คือผู้มีส่วนได้เสียยกความเสียเปล่าขึ้นอ้างได้ นะครับยกความเสียเปล่าขึ้นอ้างได้ นะครับ และกรณีนะครับ ถ้าเป็นโมฆะแล้วนะครับก็ให้นำบทบัญญัติเรื่องลาภมิควรได้มาบังคับใช้ด้วยนะครับต่อไปในส่วนของโมฆียะนะครับโมฆียะก็คือสมบูรณ์นะครับแต่สามารถที่จะบอกล้างได้ นะครับก็จะมีกลุ่มมาตรา157 159 164นะครับโมฆียะเนี่ยมันแบ่งได้อีกเป็น2ลักษณะด้วยกันก็คือกรณีที่มีการบอกล้างนะครับหรือกรณีที่เป็นการให้สัตยาบันให้สัตยาบันก็คือการรับรองนั่นเองนะครับ ให้นิติกรรมนั้นมีผลสมบูรณ์ นะครับ ในส่วนของบอกล้างนะครับในส่วนของบอกล้างเนี่ย ก็ใช้มาตรา175นะครับคือเป็นบุคคลผู้มีสิทธิ์บอกล้างมีใครบ้างนะครับประกอบด้วยมาตรา181 181คือระยะเวลาในการบอกล้าง ระยะเวลาในการบอกล้างตรงนี้ไปอ่านเองได้เลยนะครับ ผลของมันนะครับเมื่อบอกล้างแล้วนะครับผลตามมาตรา176วรรค1จะมี3ข้อด้วยกันนะครับจดไปนะครับข้อที่1ก็คือนิติกรรมนั้นนะครับจะตกเป็นโมฆะมาตั้งแต่เริ่มแรก ข้อที่ 2 คู่กรณีกลับคืนสู่ฐานะเดิม ข้อที่3นะครับหากพ้นวิสัยนะครับให้ได้รับค่าเสียหายแทน ทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการให้สัตยาบันนะครับก็จะใช้มาตรา 175 เช่นเดียวกันนะครับก็คือบุคคลที่มีสิทธิ์ให้สัตยาบันมีใครบ้างและผลของมันนะครับให้ถือว่าการนั้นเป็นอันสมบูรณ์มาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับตามมาตรา 177 เวลาวินิจฉัยข้อสอบนะครับเราควรจะตอบมาตราในส่วนด้านล่างนี้ทั้งหมดไปด้วยนะครับเพื่อให้สุดสายนะครับเราจะได้คะแนนมากยิ่งขึ้นนะครับ เขาก็จะถามนะครับถ้าเป็นเรื่องนิติกรรมเนี่ยมันก็จะออกมาแค่3ทางเท่านั้นนะครับก็คือสมบูรณ์นะครับหรือโมฆะหรือโมฆียะเท่านั้นเองนะครับเมื่อเป็นโมฆะแล้วนะครับเราจะต้องใช้มาตรา 172 มาประกอบด้วยหรือเมื่อเป็นโมฆียะแล้วนะครับเราจะต้องใช้มาตรา 175 หรือ 181 หรือ 177 หรือ 176 มาประกอบด้วยแล้วแต่กรณี นะครับ ในบทนี้นะครับเนื้อหาก็มีเท่านี้ในบทหน้านะครับเราจะมาขึ้นเรื่องของสัญญา นะครับเรื่องของสัญญา โอเคขอให้ทุกคนกลับไปทบทวนด้วยนะครับแล้วเจอกันในบทหน้าครับ